ขั้วยังบ่ค่อยตายดีนะคะ นี่ ตายแต่ว่าตายบ่หลายนะคะ ก็เลยจะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวพาเบิ่งกัน มีดก็บ่มีเด้ นี่ อู้ อู้ เหลืองดีอยู่นะ เนาะ เดี๋ยวชิมกัน ชิมดู หวาน ได้อยู่นะ เก็บได้